สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับวันนี้ก็ มาล้างเครื่องยนต์ครับขนาดเล็กคุณผู้ชมดูครับ เครื่องตัดหญ้าที่เราใช้งานมาครับ เราใช้งานบางครั้งฝนมันตกนะครับมันตก มันตกเราก็ หยุดงานไม่ได้ครับถ้าเราไม่ล้างผมว่าเราไปสตาร์ทอีกครั้งคงยากนะครับคุณผู้ชมดูครับ นี่ครับ เราก็ล้างล้างล้างด้วยเบนซินแล้วก็มาผึ่งไว้นะคุณผู้ชม มาผึ่งไว้ ให้เขาแห้งเดี๋ยวเราค่อยจะประกอบครับ ที่เราล้างนะครับมันมีน้ำผสมอยู่ข้างในคาร์บูเรเตอร์นะคุณผู้ชม มันน่าจะตอนจะโดนน้ำฝนที่เราตัดหญ้ามันน้ำฝนมันจะอาจจะ อาจจะเข้ามาทางนี้นะครับ มันเข้าได้ครับพวกพวกน้ำเนี่ยครับ <laughs> เข้าได้จริงๆฝนตกปุ๊บมันก็ไหลมาไหลมาครับ ไปสะสมอยู่ข้างในครับ ไปนอนก้นอยู่ข้างในนี่ นอนก้นอยู่ในข้างในนี่ครับนี่ผู้ชมนี่ ข้างในนี่ เดี๋ยวเราเราเราไม่ได้ล้างนะครับ ถึงว่านะครับผมบางครั้งผมขี้เกียจล้างนะครับ ใช้งานประมาณสักห้าครั้งติดยากสตาร์ทติดยากถึงว่าข้างในมันมีน้ำอยู่นะครับ เอ้าผมว่านะครับถ้าเราไม่ล้างในสงสัย สตาร์ทครั้งต่อไปนี่แขนเรามันจะขาดนะครับถ้าสตาร์ทติดสักสองครั้งนี่ก็พอไหวอยู่ถ้าเกิด ห้าครั้งขึ้นไปเนี่ยเรา นี่ครับเจ็บอกหมดเลยครับเราสตาร์ทเราใช้ข้างแขนข้างขวาเนาะ นี่ครับหน้าตาที่เราเดี๋ยวเราคงจะประกอบครับ ส่วนประกอบก็ คงจะไม่ยากหรอกครับเพราะว่า ผมเคยประกอบ มาหลายครั้งแล้วนะครับแต่ว่าเราต้องต้องล้างทุกครั้งคุณผู้ชมเดี๋ยวมาคุยเรื่อง ที่สตาร์ทติดยากนะครับคุณผู้ชม มันมีหัวเทียนแบบนี้คุณผู้ชมหัวเทียนที่เราใช้นะครับหัวเทียนที่เราใช้ใช้ไป ไปใช้ไปนานๆมันก็ดูใหม่นะครับแต่ว่าข้างในมัน ข้างในเขาเรียกว่า จะน่าจะมีอิเล็กทรอนิกส์อยู่ข้างในหรือว่า ความต้านทานอยู่ข้างในอะไรสักอย่างนะครับ ค่าของเขามันอ่อนไปมันหมดไปนะครับ มันก็ให้ spark ไม่ไม่ไม่มีไฟออกมานะครับเราก็ซื้อนี่ครับ สั่งทดลองสั่งซื้อ Lazada คุณผู้ชม ห้าหัวนี่ก็ ร้อยนี่ครับ หนึ่งร้อยหกเก้าบาทนะครับ มาคิดเป็นหัวก็ตกอยู่หัวละ เนี่ยหัวละเนี่ยครับ หัวละ สามสิบสี่บาทถือว่าไม่แพงครับสมัยนี้ อะไรพวกนี้ถ้าเราไปซื้อตามร้าน จำหน่ายเกี่ยวกับอุปกรณ์เกี่ยวกับ อะไรนะครับราคาจะแพงคุณผู้ชมสมัยนี้แพงมากๆครับ ผมเคยไปซื้อ แพงยังไงผมก็ต้องซื้อนะครับนี่ไปซื้ออย่างนี้ครับ นี่เป็นของบอสนะครับสั่งซื้อจาก Lazada นะ สมัยนี้ถ้าถ้าถ้าเราสั่งคุณผู้ชมที่สั่งซื้อใน Lazada เป็นนะฝึกเอานะครับ สมัยก่อนผมก็กล้าๆกลัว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 เขาว่าเราจะได้ไม่สิน กลัวเขาว่าเขาจะส่งสินค้ามาให้เราไม่ถูกต้องมันก็มีครับไอ้ที่ไม่ถูกต้องไอ้เราเองนะครับ สั่งเรา ดูไม่ละเอียดครับเราสั่งผิดนะครับ แต่ว่าเขาส่งมาผิดนี่ผมผมดูแล้วผมเคยสั่งส่งมาแล้ว ไม่ค่อยมี ไอ้ที่ผิดผิดในตัวเราเองนะครับ เราดูไม่ละเอียดดีครับผมสั่งเจ้าตัวนี้มามัน หัวเทียนคุณผู้ชมต้องดูหน่อยนะครับ หัวเทียนประเภทนี้นะครับนี่นี่เขาเรียกว่านี่ หน้าตาแบบนี้ เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรสองจังหวะนะครับอย่าเป็นหลงเป็นอย่าเป็นหลงเป็นเลขสี่นะครับถ้าถ้าเป็นเลขสี่จังหวะนี่ เอาเรื่องนะครับสั่งผิดเลยนะครับผมสั่งมาครับข้างใน ไม่รู้จะเอาไปไปแบ่งปันให้ใครทั้งสิบหัวก็เลยเข็ดหลาบเลย สั่งที่หลังสั่งทีละห้าหัวเอาครับเวลาผิดพลาดมามันจะได้เสียเงินน้อยๆนะครับ วันนี้เราก็ เครื่องยนต์ที่ติด ที่เราซ่อมง่ายก็คือ สองจังหวะที่ที่เขาใส่น้ำมัน น้ำมันออโตลูปผสมเข้าไปเบนซินและน้ำมันสองทีเนี่ยครับ แต่ต้องจำไว้ว่าหัวเทียนสองจังหวะนะครับ ถ้าเราดูไม่ละเอียดเราสั่งมาผิดทันทีแล้วครับ ผมคือผมโทรศัพท์ไปแล้วแล้วส่งไลน์ไปทางทางร้านนะครับเขาไม่คืนให้นะครับเพราะเราผิดเองนะ <laughs> แต่ถ้าเราซื้อตามร้าน บ้านเราทั่วไปมันคืนได้ครับแต่ถ้าเป็น Lazada มีอยู่ร้านหนึ่งครับคืนไม่ได้นะครับท่านผู้ชมโอ้โหผมแหม เลยตอนตอนหลังก็จะมาคุยให้คุณผู้ชมได้รับชมได้รับฟังว่า อย่าไปสั่งผิดนะบางร้านเขาไม่คืนให้นะคุณผู้ชมนะ คุณผู้ชมอยากจะดูไหมครับเดี๋ยวผมมาให้ดูครับที่ผมสั่งผิดแล้วคืนไม่ได้นะครับ อ้าวมาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับ มาดูครับสินค้าที่เราสั่งซื้อนะครับคืนไม่ได้นะครับ มาดูหน้าตาครับ ไหนอยู่ตรงไหนแล้ว <laughs> แกะตรงไหนแล้ว เออโอ้โอเนาะ เออผมก็ยังไม่ได้ มันแกะตรงไหนนะคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวหาที่เหลือที่แกะกัน ก็คงจะยังไม่ได้แกะนะนี่นะอะไรดูอะไรก็ติดติดยังติดอยู่เลยเนี่ยคุณผู้ชมนี่ เออนี่ฮะนี่ครับนี่ครับ นี่ครับ โอ้หอเหาะนี่ครับผู้ชม นี่ตั้งเยอะตั้งแยะนะครับคุณผู้ชมดูครับ นี่ครับ เยอะมาเยอะเนี่ยสิบหัวนะคุณผู้ชม มัน เขียนบอกว่า สี่จังหวะนะครับเราสั่งมาผิดนะครับ ต้องดูดีๆนะครับดูดีๆเลยครับ มันจะเขียนว่าไงนี่ครับมาเขียนอย่างนี้คุณผู้ชมนี่ มาเขียนว่า นี่เดี๋ยวผมเอาวางก่อนเนาะ มันเขียนว่านี่ครับสี่จังหวะนะครับเราต้องดู แต่ถ้าที่เราสั่งมาถูกนี่มันจะเขียนว่าสองจังหวะนะครับเวลาสั่งซื้อ Lazada ต้องดูละเอียดหน่อยนะครับเราจะรีบกดไปนะครับเก็บกดตกลงไม่ได้สั่ง มาจากร้านอะไรผมขอดูร้านหน่อยครับ ขอดูร้านหน่อยครับว่า แหม ผมจริงก็ส่งไปส่งคืนไปผมก็ยอมส่งนะ เสียค่าส่งให้ก็ได้แต่ขอคืนสินค้ามาให้ตามสเปคเรา ก็แล้วกันครับเป็นการว่ารักรักษา รักษาชื่อเสียงของร้านค้านะครับมาจากจังหวัดอะไรดูครับเอาส่งมาครับ ผมขอดูก่อน เอ่อ ร้านนี้รู้สึกว่า ส่งสินค้าคืนไม่ได้นะครับแต่ที่ว่าเพราะเราเราเราผิดเองนะครับ ผมขอดูก่อนนะครับก็จะบอกให้ท่านผู้ชม อืม มีไลน์ ไอ ดี ด้วย เดี๋ยวผมขอดูก่อนครับจะได้บอกคุณผู้ชมว่าร้านนี้นะครับ จังหวัดอะไรเอ่ยส่งมาให้เรานะครับ ขอดูหน่อยขอดู เอ่อ มาจากจังหวัดสินค้ามาจากจังหวัดสุรินทร์ครับเนี่ยครับร้านค้าจากจังหวัดสุรินทร์นะครับคุณผู้ชม ตำบล ชุมตำบล ชุมพรบุรีนะครับ อำเภอชุมพรบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับท่านผู้ชมนี่ครับมาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ โอ้โหมาจากนู้นนะครับ ภาคตะวันออกนะครับร้านค้าตรงนี้นะครับ เออมันก็มีเลขที่นะแหละ เลขที่บ้านเขาก็สี่สี่สอง หมู่สิบห้านะครับ อ่า เขาไม่ว่ากันนะครับนี่เราบอกให้ว่าร้านเราสั่งมา บอกให้ว่าเขา ไม่ให้เรายอมไม่ให้เปลี่ยนนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เรารับผิด <laughs> เราสั่งผิดเอง ก็มาคุยคุณผู้ชมประสบการณ์ว่า วันหลังจะซื้อสินค้าไม่ว่าว่าร้านไหนนะครับ ถ้าสั่งผิดนะไม่แน่นะบางร้านอาจจะคืนให้แต่ร้านนี้เขาไม่คืนให้เราก็ไม่ว่ากันเราผิดเอง ขอยอมรับผิดนะครับนี่เยอะมาเยอะนะดูครับผู้ชมโหดู นี่หัวเทียนนี่ครับ มันจะเป็นมันจะหัวเล็กนะคุณผู้ชมดูดูครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูครับว่า หัวเทียนสี่จังหวะมันจะหัวมันจะเล็กนะครับ นี่ ระหว่างสี่จังหวะกับสองจังหวะเนี่ยครับนี่นะเดี๋ยวดูเดี๋ยวแกะดูนะ เราไม่ใช้กับเครื่องของเราไม่ได้ครับเพราะเราไม่มีเครื่องยนต์สี่จังหวะคือเครื่องยนต์สี่จังหวะคืออะไรก็เป็นเครื่อง Honda นะครับ Honda Honda ที่มีน้ำมันเครื่องนี่นี่ดูดูครับนี่ เห็นไหมครับแตกต่างกันครับนี่ นี่ครับอันนี้มันจะหัวใหญ่นะครับหัวสองจังหวะอันนี้หัวสี่จังหวะเราใช้ไม่ได้เดี๋ยวเราก็จะ ทำไงดีล่ะ ยังไม่รู้คิดอะไรไม่ออก เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะไปขายตรงไหนไปขายให้ใครบ้างนะครับ ก็ขายให้เขาถูกๆนะขายแพงไม่ได้นะขายห้าสิบบาทก็ไม่ได้นะ ผมเอาไปขายหัวละยี่สิบบาทก็พอนะ <laughs> เราไปถามดูที่คนเขาเขาใช้เครื่อง อ ของ Honda นะครับ Honda เครื่องตัดหญ้านะครับไปถามดูไปขายยี่สิบบาทอย่างน้อยๆเราก็ได้เงินคืนมาสิบหัวก็สองร้อยก็ยังดีครับดีกว่าทิ้งเอาเงินสองร้อยทิ้งไปเปล่าๆนะครับ แต่เขาไปซื้อตามร้านเขาก็ซื้อไม่ได้อยู่แล้วครับอย่างเต็มที่ในหัวบางหัวแล้วเป็นเครื่องยนต์ของเครื่องตัดหญ้า ทรงพวก Honda นี่เผลอๆนี่หัวนี่เขาขายเจ็ดสิบบาทนะครับผมเคยไปซื้อนะครับเจ็ดสิบบาทก็ต้องเอานะครับผมเราไม่มีใช้นะครับ ห้าสิบบาทนี่ผมว่ายัง หาแทบไม่ได้นะครับถ้าจะขายยี่สิบบาทนี่ผมผมว่าน่าจะขายง่ายนะครับเนี่ยดูหน้าตา ก็เป็นความรู้ครับว่าที่เราสั่งซื้อไปเราก็ต้องดูให้ดีๆหน่อยนะครับตัวเราเองนะครับ แต่บางร้านเขาใจดีเขาก็อาจจะยอมให้เราเปลี่ยนแต่บางร้านก็ ใจไม่ดีก็ไม่ว่ากันนะครับคุณผู้ชม อ๋อเนี่ยอะไรเนี่ยนี่อันสองจังหวะเออ เอออย่าใส่ผิดกล่องเลย <laughs> ก็ก็ถือว่ามาเล่า อ่ะสู่กันฟัง อ่าหัวเทียนนี่ก็เหมือนกันคุณผู้ชมหัวเทียนเดี๋ยวดูก่อนครับ หัวเทียนที่เราใช้ไปนานๆนะครับผมว่าอันนี้ผมใช้ก็ ประมาณห้าหกเดือนได้ครับ มันสตาร์ทติดยากห้าหกเดือนก็ หรือหนึ่งปีแล้วก็เปลี่ยนทิ้งเลยนะครับอย่าไปใช้ของเก่าเราไปถึงหน้างานมันสตาร์ทไม่สตาร์ทมันติดยากในเรามัน เราเพศเราอายุมากๆแล้วมันเจ็บอกมาเลยครับนี่ครับจากตัวนี้ก็มีส่วนนะครับ จากที่เราล้างนี่แหละครับล้างคาร์บูเรเตอร์เรียบร้อยนะครับล้างคาร์บูเรเตอร์คาร์บูเรเตอร์คาร์บูเรเตอร์ทำงานดีนะครับ มาเจอเจ้าตัวนี้ทำงานไม่ดีอีกนะครับมันไม่ เขาเรียกว่า ทำให้เราเหนื่อยครับเราไปอยู่หน้างานนะครับอยู่ในสวนนะครับบางครั้งอากาศร้อนเราเหนื่อยครับสตาร์ทไม่ติดนะครับ ก็ถือว่าวันนี้เราจะเปลี่ยนกันเลยนะครับนี่ออกมาเปลี่ยน เปลี่ยนไปเลยครับ เราใช้ไปก็ เต็มที่ก็ให้เป็นว่า หนึ่งปีเนี่ยบางครั้งมันก็ ถามหัวเทียนใช้บ่อยไหมถ้าใช้ไม่บ่อยก็หนึ่งปีไหวอยู่ถ้าใช้บ่อยก็หกเดือนน่าเปลี่ยนนะครับ ใช้บ่อยเนี่ยหมายถึงว่าอาทิตย์หนึ่งก็เอา เอาไปใช้สักอาทิตย์หนึ่งไปใช้สักสามวันนี่นะครับ มันน่าเปลี่ยนนะครับหกหกเดือนเปลี่ยนเลยครับ พวกเราส่วนใหญ่เราคนไทยเราใช้ เครื่องยนต์พวกนี้เรา เราไม่ได้นับเป็นชั่วโมงนะครับ ชั่วเขาเรียกว่าภาษาภาษาทางทางช่างทางต่างประเทศเขาเรียกชั่วโมงบินเนาะ <laughs> ถ้าเป็นเครื่องบินเขาเรียกชั่วโมงบินถ้าถ้าเป็น ครบชั่วโมงบินแล้วเขาจะเปลี่ยนเลยครับเขาไม่ซ่อมคุณผู้ชมแต่พวกเราเนี่ยคนไทยนี่ ซ่อมนะครับ เอาไปซ่อมบางครั้งมัน มันไปเกิด ปัญหาที่หน้างานนะครับเครื่องยนต์ไม่ติดนี่ เรื่องใหญ่เลยคุณผู้ชมเพราะเราไม่ได้นับชั่วโมงครับ นับชั่วโมงใช้งานนะครับ <laughs> เสียเมื่อไหร่ซ่อมเปลี่ยนไปนั้นนะเมื่อนั้นนะครับผู้ชมนี่คือข้อไม่ดีสำหรับ สำหรับคนคนเขาเรียกว่าอะไรฮะ เรียกว่าคนไทยก็ไม่ใช่เนาะคนเอเชียก็ไม่ใช่ ถ้าเป็นถ้าเป็นยุโรปกับอเมริกาเนี่ยเขาจะนับเป็นชั่วโมงนะครับ ถ้าเป็นพวกเราธรรมดาธรรมดานี่ใช้การเกษตรกรเนี่ยเรา พังเมื่อไหร่นะครับ ก็ซ่อมวันนั้น <laughs> มันก็เลยทำให้เราทำงานยากขึ้นนะครับไปถึงหน้างานแล้วเราเหนื่อยเลยครับสตาร์ทไม่ติดนะครับ แต่ผมผมเหมือนกันครับไม่เคยนับเป็นชั่วโมงครับเสียเมื่อไหร่ก็ซ่อมเมื่อนั้น <laughs> เอาเป็นว่าเราก็ มาคุยให้ฟังนะครับว่า เรานับเป็นชั่วโมงไม่ได้ก็ คิดเป็นคิดเป็นรายปีแล้วครับ พวกนี้นะครับมันจะมันจะมันจะใช้งาน มันจะใช้งานบ่อยตอนนี้ครับอย่างอื่นยังเป็นเป็นเป็นโลหะมันยังทนได้นะครับพวกโลหะนะครับ พวกแผ่นคาร์ดเนี่ยยังยังว่า ยังว่ายังทนอยู่นะครับแต่เจ้าตัวนี้เราเรามองไม่เห็นหรอกครับ บางครั้งนะครับ มันจะบางครั้งเรา spark เข้าไปแล้วมันไม่ไม่มีไฟนี่ก็ มันก็ติดยากอยู่เหมือนกันครับจากตัวนี้นะครับส่วนก็คือหัวใจมันเหมือนกันครับไม่ใช่น้ำมันไม่ลงแล้วก็ น้ำมันลงแล้วตัวตัวนี้ไม่ spark ก็เป็นเรื่องแล้วครับ สตาร์ทไม่ติดนะครับท่านผู้ชม ก็มาเล่าสู่กันฟังไล่เท่านี้แล้วครับผู้ชมเดี๋ยวผมคงจะประกอบเข้าเหมือนเดิมนะครับนี่ครับหน้าตาของเขา มันนี้ก็หัวเทียนเดี๋ยวเราก็จะใส่เข้าไปครับใส่ง่ายแล้วครับคงไม่ไม่รีวิวให้คุณผู้ชมได้รับชมแต่เพียงแต่ว่าเรา มาคุยเรื่องการใช้งานประสบการณ์การซื้อสินค้า ร้านค้าจาก Lazada อย่างนี้ครับ ว่าซื้ออย่างไรนะครับผิดพลาดแล้วเป็นอย่างไรนะครับผิดพลาดแล้วก็ หาขายเอง <laughs> ก็ไม่แพงคุณผู้ชมแต่ตอนนี้ผมซื้อมาเท่าไหร่นะ เต็ม สิบหัวก็สองร้อยห้าสิบบาทน่าจะใช่นะผมจดไว้นะ จดไว้ตรงไหนเอ่ยเออไม่ได้จดแน่ อีกละ นี่ผมผิดพลาดไปนะ สิบหัวนะสองร้อยห้าสิบบาทจำได้ครับ ก็ถือไม่แพงก็หัวละเท่าไหร่อะยี่สิบห้า สิบหัว หัวยี่สิบห้าบาทเออหัวยี่สิบห้าบาท สิบหัวมันมันมันถูกหน่อยครับ แต่ผมยัง ตอนเราสั่งสั่งก็ลองห้าหัวมาก่อนนะครับ ห้าหัวก็พอใช้แล้วคุณผู้ชมเพราะผมมีเครื่องยนต์อยู่ประมาณสี่เครื่องนะครับ สี่ใช้เยอะมันมันบางครั้งเครื่องมันเสียมันเราไม่มีเวลาจะซ่อมครับต้องใช้เครื่องเยอะๆครับ นี่เครื่องนี้ก็ซื้อมาจาก Lazada ครับผมไม่ สมัยก่อนมีเครื่องเดียวนี่ลำบากมากครับเพราะว่า ว่าเวลามันเสียปั๊บนี่ พรุ่งนี้จะใช้งานแล้วมันไม่ทันการคุณผู้ชม ก็ต้องมีหลายๆเครื่องก็อย่างน้อยๆขอให้มีสักสองเครื่องคุณผู้ชมสำรองไว้ครับเพราะเราสั่งซื้อ Lazada แล้วตอนสมัยนี้ไม่แพงนะครับเครื่องนี้ราคาก็ เต็มที่ก็อยู่ที่สองนี่ครับ หน้าตาแบบนี้ครับเขาเรียกมากิต้านะครับ ทรงมากิต้าน่าจะผลิตมาจากไต้หวันบ้างผิดผลิตมาจากประเทศเอ่อเกาหลีบ้างมาจากประเทศ ไชน่าบ้างครับ ไชน่าไต้หวันไชน่า ไชน่าอะไรแผ่นดินใหญ่เออครับอย่างนี้ครับไม่ก็มีหน้าตาแบบนี้ก็มีนะครับเป็นของ เม็ดอินอินเดียก็มีนะครับหน้าตาแบบทรงมากิต้าเนี่ยครับ ของอินเดียก็มีครับก็ใช้ได้อยู่ของอินเดียนะครับ ราคาก็ประมาณ สองพันเนี่ยสองสองพันสามร้อยประมาณนี้แหละครับ หนีกันไม่เยอะหรอกครับราคาเท่านี้แล้วที่เราสั่งซื้อ Lazada แต่ถ้าเราไปซื้อในร้านจริงๆนี่ หน้าตาแบบนี้ อยู่นู่นนะครับประมาณ เอ่อสี่พันห้าหรือสี่พันนะครับหน้าตาแบบนี้คุณผู้ชม เราก็คงจะล่ำลาคุณผู้ชมไว้ครั้งนี้ครับมาเล่าสู่กันฟังหลายๆเรื่องนะครับ กดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับบ๊ายบายครับ